ฟัง สวัสดีฮะ วันนี้เรามากับ Vlog วันไม่ว่างนะครับผม เช้านี้กับการส่งรถที่พญาไทนะครับใจกลางเมือง ส่งเป็น Civic FK นะครับผมขึ้นรถสไลด์ไปเลย แต่จริงๆมันต้องเป็นรถของขวัญนะทุกคนแต่ ด้วยการสื่อสาร ของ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 ทางเลมอนเนดนะครับอาจจะผิดพลาดไปเพราะว่าปกติเราจะสั่งเป็นรถของขวัญที่มีกล่องข้างบน แต่เผอิญเอามาผิดคันฮะแต่ถ้าจะให้กลับไปก็กระไรอยู่เพราะว่าลูกค้าอยากรับรถก่อนเที่ยง นะฮะซึ่งเก้าโมงเขาบอกว่าเขากลับมาอีกก็สิบโมง สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะฮะเราก็เลยต้องโอเคงั้นเป็นคันนี้แหละคุยกับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวรอดูตอน ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงตอนตอนนี้กำลังจะเอารถขึ้นแล้ว นี่ เดี๋ยวเราเอารถขึ้นก่อน นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเราดูอินเสิร์ตได้เลยทุกคนพญาไทไปไกลเกือบสองชั่วโมง มา ตอนนี้ถึงพญาไทแล้ว รถติดมาก นะเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชเทวีนะครับผม แล้วเราก็ต้องไปหาที่ยูเทิร์นเกือบหนึ่งกิโล เพื่อที่จะหาลูกค้า นะจ๊ะ ผ่านม.ปลายมาด้วยเมื่อกี้ เหมือนคุกมันจะเป็นที่อยู่ <laughs> นะฮะโหแล้วรถโคตรติดแล้วนึกว่าตัวเองขึ้นทางด่วนผิดนะฮะ แต่ดีนะครับผมที่ขึ้นมาถูกนะฮะแล้วก็ฟุกเลี้ยวถูกด้วยนะฮะยังดีโชคทั้งปีหมดแล้วกับวันนี้วันเดียว นะครับเดี๋ยวรอรอดูอีกทีตอนใกล้ถึงลูกค้านะฮะดูดิ รถติดมาก เออแล้วขับ เอฟ ดี ตัวซิ่งมานะฮะ